จบท่อนไหนครับ
กระจายครับกระจายครับ
แยก
Love me
อย่างมันอะรู้สึกว่าตัวเองเสี่ยว เสี่ยว
เจอห้องใหญ่
พวกเราเสี่ยวกันมาก
ฟังนะครับอ่ะ
ลืมนะลืม
เดี๋ยวเด็กอันเนี้ยเดี๋ยวนะดูนะ ตื้ออะไรนะ where อ๋ออันนี้มันต้องเก็บปะปะขอโทษพี่สอนผิด Who you are พะพะ มันต้องเก็บสองทีขอโทษ Who you are พะพะ where you're from แล้วค่อยเป็น what ขอคมคมๆแล้วหยุดเลยทุกคนพอทำอันนี้แต่แล้วนิ่ง ไม่งั้นพอภาพมันยุกยิกมันจะดูไม่เจ๋ง What you need as long as you love me who you are อันนี้เดินดีดนิ้วหล่อๆ ขอดีดนิ้วสูง ดีดให้คนเห็นครับนี่ แล้วก็พักกึกกึกแล้วร้องร้องก่อนส่ง inner ไปส่ง inner ไปแล้วค่อยๆเปิดไปถึงให้คนดูทั่วๆ360องศาครับ แล้วเดินง่าย ๆ เดินมาก่อน เดินมาถึงเสร็จปุ๊บไม่รู้ทำอะไรครับ ปัดเสื้อครับ จับพุง ล้วงกระเป๋าหล่อยืนไขว้เท้ามองร้องกัน จำไว้ว่าเพื่อนจำไว้นะครับ ว่าเพื่อนคนที่อยู่ข้างๆเราคือ prop คืออุปกรณ์ เพราะฉะนั้นใช้เขาให้เป็นประโยชน์ อย่ามาถึงปุ๊บเฮ้ยอยู่กับมึงว่ะไม่ใช่ มาถึงปุ๊บเขาคือ prop ครับ อย่างเช่น who you are where แล้วเขาก็เหมือนกันฟังฟังแล้วเขาก็รู้ทันทีว่าเราเป็น prop เพราะฉะนั้นถ้าเขามาเท้าเราทำยังไงให้เราดูเด่น การที่เขามาเท้าเราปุ๊บนั่นหมายถึงเขากำลังขโมยซีนไม่ใช่เราเป็น prop ครับ เราก็จะทำอย่างเช่นเราก็อาจจะแบบเฮ้ย พอเราแบบเฮ้ยแล้วก็ดูอย่างนี้ต่อนั่นหมายถึงว่าเราส่งซีนแต่ปุ๊บคนเขาเห็นว่าคนนี้เพิ่งเท้ามองคนนี้อยู่แต่คนนี้เล่นด้วยเขาก็มองเอ้ยคนนี้ทำอะไรดูผมสิครับ มันเป็นอย่างนี้ครับในชีวิตจริงคือมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น
ขโมยได้เลย
ตัวเอาตัวเองให้รอดขอกระเพลงสองทีครับไปใหม่
โอ้ยมัน เฮ้ยสนุกอ่ะ โอ้ยช็อต
ยุค 90 นะครับ ยุค 90 คือยุคที่มีบอยแบนด์เยอะ character ของนักร้องแต่ละคนสำคัญที่สุด ถ้าเรายิ่งยุกยิกเยอะ character จะไม่เด่น มันจะไม่ออก นิ่ง อันไหนเต้น เต้นเต็ม เต็มคือหยุด หยุดอันไหน
ไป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 เฮ้ยแต่กรุ๊ปหลังนี่เขาสุดฤทธิ์แต่เต้นไม่ลงจังหวะ
คราวนี้หนูเต้นนะ พอผิดแล้วหนูแก้สถานการณ์ให้ได้
ไม่เอาหันมามองหน้ากันแล้วเต้น
ใครหันมามองหน้าพี่จะดุแล้วนะ เข้าใจไหมทำให้ดี เพราะว่าถ้าหนูเล่นเดี๋ยวหนูก็จะเล่นเวลาต้องซ้อมงานจริงอ่ะ มันไม่ดี
ใช่ใช่
มันจะติด โอเค
มีข้ออ้างตลอดเวลาแต่คุณครูจะไม่ฟังหนูแล้ว
โอเคมา
จะมีข้ออ้างตลอดเวลา เห็นนะ
คิดว่าตอนนี้ on air ถ่ายทอดสดขึ้นคอนเสิร์ตนะ ไม่ใช่ไปถึงขึ้นเวทีคอนเสิร์ตระดับโลกสิอย่างนั้นคิดว่าตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์ โอเคแข่งกับ Girls' Gen อะไรอย่างงี้มา
เอาเป็นตัวเองนะคะก็
แข่ง มา
ท่อนไหนที่หนูร้องได้เราก็ลองร้องดูประหนึ่งว่าเป็นเพลงตัวเองนะ
โอเค
แล้วขอให้ทุกคนดูสุดฤทธิ์ในแบบของตัวเองนะฮะลองดู
ใครหลุดแล้วห้ามหัวเราะ
ห้ามมองเพื่อนแล้วนะไม่เหล่มองเพื่อนแล้วนะคะ
มา
ไหนนะลูกเตรียมตัวค่ะ
1 2 3
ลอง ร้องด้วย ลิปซิงค์
แอน5 6 7 8 1 10 Hot like me
ลงข้างหลัง
5 6 7
ลงหลังลูก
5
เดินไป
ดีมากร้องด้วย5 6 7 8
เกือบแล้ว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 กำลังแบบกำลัง
โอเคพี่จะ
ดูหมวยลี่เพลินเอ้าจบที่เขา
เจ๊ออกไปไกลๆหน่อย
อันนี้
พี่จะสอนว่าเวลานับเดี๋ยวนะสอนนับเพลง
เด็กๆเด็ก
It's the only way be พอมันร้อง
ๆ
B ปุ๊บหนูนับ5 6 7 8เดี๋ยวลองฟัง
งี้
ดูนะ
อย่างนี้ก็ได้นะ
5 6 7 8 1 2 3 4
ฮะหรือว่า ถ้าใครร้องเพลงเป็นนะโอ๊ยแป๊บนึง
ได้แล้ว
ขอ1 นาที หรือว่าน้ามีนะคะหรือว่านะถ้าแบบครูออยไม่ถนัดให้ฟังถ้าใครจำเพลงได้แม่นนะคะ
โอเค
It's the only way to be
ให้ฟังซาว B
1 2มันจะ1เลยก็คือให้จบหางเสียงของคนที่ร้องถ้าฟังเพลงชินแล้วนะ It's the only way to be 1 2
มองพี่เอ็มไว้อยู่ข้างหน้าแก
พี่
อ่ะฮะขออีกทีนึงเร็ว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 ทีนึงทีนึง
ตัวเดินหน่อย อีกรอบนึงเร็ว
รอบสุดท้าย
ขอรอบนึงเถอะไม่ไหวแล้วจะเคลียร์จริงๆยาก
ยืนสวยๆเร็วพร้อมแล้วพี่ถึงเปิดเพลงนะมา
หัวแบบไม่ไหวแล้วต้องสั่นแล้วอะ
1 2 3อุ้ยโทษค่ะ
ลิปซิงค์ด้วยนะ
มา สวยๆ
ลิปซิงค์ให้ด้วย จักรจันทร์ต้องพ้นน้ำ
ดูแถวด้วยนะ
5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7ลงหลัง ไป
ใหญ่ๆ แอน ล็อก ใหญ่ๆ แอน
หมุน นับ5 6 7 8อันนี้ถูกแล้ว ค่ะ อุ้ยทวนไอ้นี่ด้วยนะ To be come one อ่ะไม่เหมือนกันก้าวขา
หันหน้าด้านไหนดี หันหน้าด้านไหนดี
เราเสียสละให้ผู้หญิงเล่นก่อนแล้วกัน
ด้านนี้แหละพี่เจ โอเคโอเคแหม
Lady ก่อนเลย
อ่ะใครจะเต้นก่อน
เสียสละให้ผู้หญิงก่อนเลยครับเต็มที่
แต่พี่ว่าผู้ชายนะ
ให้ผู้ชายก่อน
ผู้ชายก่อนละกัน อ่ะพี่นั่งข้างหน้าเลยค่ะ บัตรฟรีค่ะบัตรฟรีขอบคุณค่ะ บัตรฟรีครับบัตรฟรี
ผู้ชายเริ่มก่อนไปเลย
ผิดแต่มั่นไว้ก่อน
ผู้ชายเริ่มก่อน
นั่ง เฮ้ย ลายเดียวลายเดียวเลยเรียบเรียบก่อน
ผิดแต่มั่น นะ
ท่าเนี่ย
อันนี้แค่สองครั้ง
โอเค
โอเค
เรามีกระจก
เรียบเรียบมันได้มีที่มันได้ไม่มีแถวเดียวกันแถวเดียวกัน
โอเค
บอกเจ๊ไปไกลๆก่อน
ไม่เจ๊ออกไปแบบตอนหมุนออกข้างหน้าเลยไปไหนเจ๊
หนึ่งความมั่นใจ สองสายตาและสามความ
โอเค โอเค พี่เมย์
โหไม่รู้จักบอยโดน
อย่าไป ไม่ถึงช่อง
ก่อนที่ผู้ชายจะเริ่มร้องขอบอกนิดนึงนะครับว่าพอดี ผู้ชายเนี่ยจะมีทักษะในการขยับตัวค่อนข้างไม่ค่อย
แก้ตัวก่อนเลย แก้ตัวก่อนเลย
พร้อมครับหนึ่ง สอง หนึ่งสองสาม
ไม่ยังไง
จบแล้วจบแล้ว พร้อมครับหนึ่ง สองผู้ชายลงสี่คนลงให้พี่อีกนิดนึง หนึ่ง พร้อมครับหนึ่งสองสาม
Know that I can take no more.
ค่อยๆลง หันมาหล่อมากหล่อมากเลย